ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับ สายๆของวันเสาร์ที่ สิบเก้า นะครับตุลาคม หกเจ็ด ผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาติดตามและอัปเดตในเรื่องของทุเรียนที่ผมซื้อต้นใหญ่มาต้นละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นเนี้ย แล้วมันยอดมันไม่เดินผมก็ตัดปลายยอดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สูงประมาณสักเมตรกว่าๆผมซื้อมาเมตรเมตรยี่ตัวนี้ก็น่าจะ ยืดขึ้นมานิดหน่อยนะครับแค่แค่ประมาณสักสามสิบเซนก็ประมาณสักเมตรห้าสิบประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแชร์นะครับมีอยู่หลายอย่างที่ ผมจะมาแบ่งปันเพื่อนสมาชิก ตอนแรกๆผมใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับเนี่ยผมใส่ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด สลับกับสิบห้าศูนย์ศูนย์ สิบห้าเสมอนะครับอยู่ประมาณสักเดือนสองเดือนนะครับผลปรากฏว่าช่วงระยะประมาณสัก หนึ่งปีนะครับ หนึ่งปีแล้วมันเป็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 นเชื้อดำๆคล้ำๆน้ำไหลเยิ้มออกมาผมก็เลย ทำการทำการกรีดนะครับ กรีดแผลแล้วก็ทา ด้วยเมทาเล็กซิลก็หายหายแล้วนะครับตัวนี้ก็เริ่มขยายเซลล์พอขยายเซลล์ก็ได้ธาตุอาหารดีนะครับก็เลยแตกยอดแตกใบส่วนตัวนี้ผมพันผมทาบตัวนี้นะครับเนี่ยผมทาบเอาพันธุ์พื้นเมืองนะครับเนี่ย ตอนนี้ผมลองเสียบทาบดูนะครับเสริมรากนะครับเป็นการเสริมรากได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับก็ยังไม่แกะโดยปกติจะสองเดือนจึงจะแกะนะครับ ก็พอมาเห็นตรงนี้นะครับก็เลยอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกอย่างนี้นะครับว่า กรณีถ้าสมมุติว่ามันมีน้ำฉ่ำๆจะเป็นเน่าคอดินก็ตามนะครับเป็นเน่าคอดินก็ตาม หรือจะเป็นไฟท็อปก็ตามนะครับ ถ้าถ้าเป็นเน่าคอดินขอให้เพื่อนสมาชิกนะครับขุดขุดเอาดินออกนะครับขุดเอาดินออกเลยขุดเอาดินออกให้เห็นแต่รากนะครับให้เห็นแต่ราก ตัวนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมได้ทำมานะครับ สมมุติว่าเน่าถึงตรงไหนขุดดินออกให้หมดเลยนะครับขุดดินออกให้เห็นตรงที่เน่าเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มีดกรีดนะครับพอกรีดกรีดไปจน รอบๆบริเวณแผลแล้วก็ใช้ยานะครับใช้ยาทา ยาที่ผมใช้นะครับจะเป็นซูเปอร์เอ็กเทลคอผสมกับฟอสอิทิลอลูมิเนียมนะครับสองอย่างแล้วก็ใช้แปรงสีฟันทานะครับก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ สิ่งที่ผมจะแชร์ไม่ควรราดลงดินนะครับเพื่อนสมาชิกไม่ควรราดลงลงดินยาเชื้อราที่เป็นสารเคมีไม่ควรราดลงดินเพราะผมเคยราดแล้วทุเรียนจะชะงักงันนะครับไม่ค่อยเจริญเติบโตไม่ค่อยถอดยอดสาเหตุก็คือหนึ่งมันเป็น พวกจุลินทรีย์เนี่ยจุลินทรีย์ดีมันตายหมดนะครับตายหมดเลยผมผมราดผมผสมเอามีทาเล็กซิลเอยอะไรเอยทาเทมันไม่ถอดยอดเป็นเป็นเป็นปีเลยนะครับต้นนี้มันจึงโตช้าเนี่ยครับเนี่ยผมเคยทำลองผิดลองถูกมานะครับสองนะครับ หลักวิชาการเขาบอกว่าถ้าเป็นอลูมิเนียมซึ่งเป็นธาตุโลหะหนัก เวลาลงไปสู่ดินไปเป็นประจุลบนะครับมันจะยึดเหนี่ยวกันไว้นะครับแล้วมันไม่ปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับต้นพืชนะครับนั่นคือเป็นสิ่งสำคัญมากเลยผมจึงมาปรับวิธีการแก้นะครับพอได้องค์ความรู้ได้ประสบการณ์ผมก็เลยใช้ดินปุ๋ยหมักมาโรยใหม่แล้วก็เอาโดโลไมต์ด้วยแล้วก็ เอาทั้งฮิวมัสแม่เมาะราดทั้งฮิวมิกนะครับทั้งไตรโคโรมานะครับมาราดมันจึงขยับรากมาใหม่แล้วก็ลดปุ๋ยเคมีนะครับใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์บวกกับปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่ได้ประสบการณ์แล้วถามว่าถ้าสมมติว่าเชื้อรามันเต็มไปหมดแล้วเราจะไปขุดได้ยังไงไม่ต้องขุดครับสิ่งที่จะสิ่งที่จะราดได้ผมกำลังจะบอกนะครับสิ่งที่จะราดได้ก็คือไตรโคโรมาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ในเรื่องของสารเคมีย้ำนะครับอย่าราดบนในดินเป็นอันขาดอย่าราดบนบริเวณรอบๆโดยเด็ดขาดนะครับ อาจจะราด ไตโดโลไมต์ได้นะครับเพื่อปรับค่า พี เอช นะครับอย่างนี้ได้โรยได้ แล้วก็ฮิวมิกฟูวิกได้ส่วนยาเชื้อราขอให้เป็นไตโคโรมาหรือ บี เอส อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็สามารถราดลงดินได้ส่วนยาที่เป็นสารเคมีขอให้ทาอย่างเดียวนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะแชร์แล้วแบ่งปันให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบเพราะว่าผมเข้าไปดูในเรื่องของสารเคมีมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันจะมันจะเป็นไอออนทางดินกับสารเคมีตัวนี้ที่เขาทำมาเนี่ยอย่าลืมว่าฟอสอิทิลอลูมิเนียมเนี่ยมันจะมีทั้งในเรื่องของโลหะหนักโลหะหนักแล้วก็ไปยึดกับประจุของในเรื่องของประจุลบของดินนะครับมันก็จะ ทำให้ดินเสียด้วยทำให้ไม่ปลดปล่อยธาตุอาหารด้วยนะครับ แล้วถ้าเป็นเมทาเล็กซิลล่ะเมทาเล็กซิลก็จะมีธาตุ S ก็คือธาตุกำมะถันอยู่ด้วยถ้ามีธาตุกำมะถันเนี่ย ถ้าโรยไปมากนะครับอย่าลืมธาตุกำมะถันนี้จะทำให้ดินเป็นกรดนะครับอย่า มันจะทำให้ดินเป็นกรดธาตุ ราดเยอะๆกำมะถันเนี่ยเชื้อราตายแต่ดินมันจะเป็นกรดนะครับเราก็จะต้องไปเสียแรงในการซื้อโดโลไมต์ซ้ำอีกนะครับแล้วก็บำรุงดินอีก ยอดทุเรียนนะครับก็จะขยับยากแล้วก็รากก็จะเดินยากพอสมควรนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมได้ประสบการณ์แล้วก็ต้นนี้นะครับผมแก้ปัญหาก็เรียบร้อยแล้วก็ออกมาโอเคแล้วเมื่อเช้านี้ผมก็ไปตัดต้นนี้นะครับตัดต้นนี้แล้วก็ ส่วนนี้ผมก็ราดไตโคโรมากับฮิวมิกฟูวิกนะครับแต่สารเร่งรากไม่มีนะครับใส่แค่สองอย่างก็มาราดแค่นั้นเองนะครับก็ขยายเซลล์ได้ดีมากเลยนะครับเนี่ย ต้นตามเซลล์อะไรต่างๆขยายได้ดีมากเลยก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดี ผมลืมบอกว่าต้นนี้ซื้อต้นใหญ่ ห้าร้อยห้าสิบบาท เมตรเมตรเป็นเมตรเหรอครับสูงเป็นเมตรเลยนะครับเท่ากับต้นต้นแคต้นนี้นะครับเท่ากันกับต้นแคตัวนี้ผมมาปลูกนะครับผมเห็นใน YouTube นะครับเห็นเถียงกันนะครับ คือไม่ใช่เถียงคือแสดงความคิดเห็นบางบางคนก็บอกว่า ถ้าไม่ตัดถ้าไม่ตัดรากขดมันจะตายหรือจะไม่โตอะไรประมาณนี้แต่บางท่านก็บอกว่า ไม่ต้องตัดก็ได้ พืชมันสามารถชอนชัยไปตามธรรมชาติของมันเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมก็เลยตัดสินใจซื้อต้นใหญ่มานะครับแล้วก็ไม่ตัดนะครับต้นนี้ผมบันทึกไว้ไม่ตัดรากขดนะครับแต่ถามว่ามันเดินยอดเร็วไหมไม่ไม่เร็วนะครับหกเดือนยังไม่ขยับนะครับยอดไม่ขยับ แต่พอขยับพอขยับแล้วก็น่าจะน่าจะไปในทิศทางที่ดีนะครับเนี่ย นี่เป็นปีแล้วนะครับปีพอดีนะครับปีถ้าถึงเมษายนเนี่ยจะครบปีที่สองนะครับถือว่าโตช้ามากแล้วก็เป็นเชื้อราอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง ที่เป็นปีแรกนะครับรักษาแผลก็ คือทุเรียนป่วยอยู่หนึ่งปีนะครับเสียเวลาอยู่พอสมควรถ้าเขาไม่เป็นเชื้อราก็ถ้าไม่ป่วยนะครับน่าจะน่าจะโตเร็วกว่านี้นะครับแล้วก็ผมก็ตัดที่ปลายเพราะว่า ยอดแห้งนะครับยอดแห้งทุเรียนทุเรียนเชื้อราเข้านะครับมันก็เสียเวลาไปปีนึงปีนี้ไปเข้าปีที่สองผมปลูกเมษา ปลูกเมษายนนะครับพอเห็นท่าไม่ดีผมก็เลยเอาสองต้นนี้มาแซมต้นนี้ก็เค็มปุ๋ยด้วยมีเชื้อราด้วยนะครับ ก็อาศัยทดลองต้นนี้ไปก่อนคาดว่าน่าจะรอดนะครับแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีนะครับนี่คือในเรื่องของปลูกทุเรียนแบบไม่ตัดรากขดนะครับก็ใช้เวลานานพอสมควรแล้วก็มีหนำซ้ำ รากข้างล่างเขาอาจจะเป็นเชื้อราอยู่ด้วยนะครับที่เป็นรากเน่าที่เรามองไม่เห็นนะครับที่มันขดนะครับพอผมแกะจากถุงดำผมก็ตั้งเลยนะครับผมไม่ได้ตัดรากไม่ได้เอาอะไร ใดๆทั้งนั้นก็อาจจะมีเชื้อราที่ผสมผสานมากับถุงดำด้วยก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ